จากเที่ยวบินในฝัน เตรียมดิ่งฟ้าสู่นรกทะเลลึก No Way Up งาบคลั่งไฟ คลั่งทั้งไฟหนีโคตรเพชฌฆาต สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่นบ้าภาษาหนัง by แอดโก้ บ่นบ้าภาษาหนังนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวภาพยนตร์สัตว์โลกผู้น่ารักนะฮะ <laughs> หลายคนนิยามหนังแบบนี้ไว้แบบนั้นนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง No Way Up งาบคลั่งไฟนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับฉลาม แล้วก็คนที่ตกเครื่องบินอ่ะงงไหมเจอกันได้ยังไง ฉลามไปทำอะไรในเครื่องบิน <laughs> เดี๋ยวเล่าเรื่องย่อให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องราว ภาพยนตร์เขย่าวขวัญแบบเอาชีวิตรอดนะฮะที่ดำเนินเรื่องผ่านสายตาของผู้หญิงเป็นเรื่องราวของเอวานะครับ ลูกสาวของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียที่เธอวางแผนบินไปพักผ่อนที่เมืองคาโบประเทศเม็กซิโกพร้อมๆกับแฟนแล้วก็เพื่อนๆของเธอ แล้วก็ตามด้วยบอดี้การ์ดของครอบครัว ที่ตามมาอารักขานะครับ แต่ขณะเดินทางนะครับเครื่องเกิดดันเจออุบัติเหตุทำให้ต้องดิ่งลงมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ไปตกเอา ปากเหวใต้ทะเลลึกด้วยนะครับ เอวาแล้วก็เหล่าผู้รอดชีวิตนะครับ ก็คือเพื่อนของเธอแฟนของเธอ แล้วก็ยังมีผู้โดยสารท่านอื่นๆรวมไปถึงสจ๊วตด้วยนะฮะ ประมาณกี่คนนะสี่เนี่ยนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนนะฮะที่เหลือรอดมา <coughs> ก็ต้องพยายามที่จะหาทางเอาตัวรอดจาก ระดับน้ำที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ติดอยู่ในเครื่องบินนะครับและนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากจะที่ต้องเอาตัวรอดจากเครื่องบินที่ตกอยู่ใต้ทะเลลึกแล้ว ยังต้องเอาตัวรอดจากฝูงฉลามที่กำลังหิวโหยด้วยนะครับแม่พล็อตเรื่องนี้ยอมรับเลยนะว่าซื้อ <laughs> เป็นไปได้ยังไง เอ่อฉลามมาอยู่ทำอะไรในเครื่องบินนะในตัวอย่างที่เขาโปรโมทออกมาก็ถือว่า เป็นหนังทุนต่ำนะต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายไม่ใช่หนังทุนยักษ์ฟอร์มยักษ์แบบเรื่องแม็กที่มีทั้งภาคหนึ่งภาคสองที่มีทั้งเจสันสเตแฮมมาร่วมมีทั้ง ซี จี ที่ดูแล้วอลังการล้านเจ็ดนะฮะหนังเป็นหนังทุนต่ำหนังเล็กๆเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่านี่ขนาดไม่คาดหวังนะก็ยังถือว่าโอเคเลยนะฮะดูจบมาเมื่อ รอบสื่อเมื่อวันไหนนะจำไม่ได้ละเอาวันอังคารใช่ใช่ใช่ดูจบมาเมื่อวันอังคารตอนนี้หนังเข้าโรงฉายแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบหนังแนวเอาตัวรอด เครื่องบินตกหนึ่งดอกละไหนจะเจอฉลามอีกอ่าดอกที่สองอีกมันจะเป็นยังไงอันนี้คงต้องไปลองดูในภาพยนตร์นะฮะอันนี้บอกได้เกี่ยวกับความรู้สึกที่ดูจบแล้วมีความรู้สึกว่าอืม มันน่าทึ่งเหมือนกันนะด้วยงบทุนสร้างประมาณเนี้ยสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแต่สามารถทำหนังออกมาได้ดีเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นซีนตกเครื่องบินซีนเครื่องบินตกนะฮะที่ดูแล้วลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยแล้วก็บีบหัวใจแล้วดูแล้วมันสมจริงถือว่าถือว่าเป็นซีนที่ที่สอบผ่านแบบสุดๆเลยก็ได้ว่าก็ว่าได้นะฮะทั้งทั้งที่หนังอ่ะชูโรงเป็นเรื่องของฉลามนะฮะแต่กลายเป็นซีนเครื่องบินตกเนี่ยถือว่าซื้อเลยดูหนังที่เกี่ยวกับเครื่องบินตกมา เครื่องบินตกไม่ใช่เครื่องบินตกเครื่องบินตกมาหลายๆเรื่องเรื่องนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากที่เครื่องบินลำนี้ได้ตกลงสู่มหาสมุทรนะฮะแล้วค่อยๆดำดิ่งลงไปเนี่ยซีนเนี่ยพวกเนี้ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำให้เราเชื่อเพราะฉะนั้นหนังนะฮะพยายามพูดอยู่เป็นประจำเลยหนังถ้าทำให้เราเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นมันก็ทำให้เราเชื่อในเรื่องราวที่เขาจะเล่าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยแม้จะมีทุนน้อยนิดแต่เขาสามารถทำซีนนี้ออกมาได้ผ่านเพราะฉะนั้นที่เหลือมันก็โอเคให้อภัยได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฉลามที่มี ซี จี อาจจะโผล่ไม่มากไม่สะใจเหมือนแม็กที่แบบมาแบบตัวเบ้อเริ่มเลยอันนี้มาแบบเฉียวๆมาแบบพอให้เห็นแต่ก็ให้ความรู้สึกที่ลุ้นระทึกแล้วก็หยุดหายใจเป็นระยะระยะเหมือนกันเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะฮะชอบหนังแนวเกี่ยวกับลุ้นระทึกชอบหนังเกี่ยวกับสัตว์แล้วเออสัตว์ร้ายสัตว์โลกน่ารักเรื่องนี้ผมว่าสอบผ่านได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพียงแต่เพียงแต่อย่าไปคาดหวังให้มันมากเกินไปแล้วกันนะว่าต้องโอ้โห ซี จี อลังการดาราใหญ่ดาราดาราทั้งเรื่องเป็นดาราโนเนมทั้งสิ้นนะฮะมีคุ้นอยู่คนเดียวเลยคนที่มาเล่นเป็นบอดี้การ์ดให้สลับนางเอกของเรานะฮะเป็นดาราประกอบที่ไปโผล่อยู่ในหนังใหญ่หลายๆเรื่องเหมือนกันที่ติดหูติดตามากที่สุดก็น่าจะเป็นบทเอ่อเอ่อตำรวจในคอนแอร์ที่เป็นเจ้าของรถเปิดประทุนคันเท่ที่สุดท้ายต้องหล่นลงมาจากเครื่องบินต่อหน้าต่อตาฮะอันนั้นจำแม่นเลยแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นหนังอังกฤษเล็กๆเอ่อหรือว่าจะเป็นหนังเอ่ออีกหลายเรื่องเดี๋ยวจะเอ่อขึ้นให้ดูแล้วกันนะฮะเป็นชื่อแล้วก็เป็นชื่อหนังเลย <laughs> พูดอย่างนี้นึกไม่ออกจำไม่ได้แต่ว่าเป็นคนเดียวเลยจริงๆในหนังที่บทถือว่าดีไหมดีด้วยบทดีด้วยแล้วก็แสดงได้ดีสมราคาที่ที่เป็นดาราที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่า <coughs> น้อยไปนิดหนึ่ง <laughs> กำลังแบบดูความแสดงของเขาได้อย่างเพลินๆมาแบบเท่ๆเลยเป็นบริการดคิดว่าเขาน่าจะเป็นเอ่อพระเอกของเรื่องเลยได้ซ้ำยังคิดในใจเลยโอ้โหเรื่องนี้อัปเกรดมาเป็นพระเอกเลยเหรอเนี่ยอ๋อแต่ไม่ใช่นะก็ยังคงเป็นตัวประกอบแต่เป็นตัวประกอบที่ให้การแสดงที่ดูแล้วก็ถือว่าน่าทึ่งแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับดาราที่ชื่ออะไรเนี่ยโคมินิชเหรออะไรนะไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูแล้วกันเนาะ <laughs> นั่นก็คือเรื่องเอ่อราวเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องงาบคลั่งไฟนะครับ No Way Up เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับใครชอบอาจจะหารอบดูได้ยากนิดหนึ่งนะเพราะไม่มีหนังไทยหนังไทยใหญ่มา ของไทยเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะกวาดรอบกวาดโรงไปซะเรียบเลย เพราะฉะนั้นใครอยากดูหนังเรื่องนี้ก็คงต้องเช็ครอบเช็คเวลาให้ดีนิดนึงแล้วกันนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าอาจแม้แม้จะไม่ได้คาดหวังมากมายก็ยังสมหวังอยู่ดีนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังแนวแบบนี้เลยนะครับสัตว์ร้ายกินคนคราวนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นหนังฉลามที่ดูแล้วก็เพลินๆได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองไปติดตามรับชมกันได้นะครับเข้าโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ชื่นชอบสำหรับการรีวิวจากช่องบ่นบ้าภาษาหนังบายผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้เป็นการเตือนเอาว่าเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับกับความรู้สึกเล็กๆเพราะว่าหนังก็ไม่ใช่หนังใหญ่อะไรมากมายหนังซุนสร้างเล็กน้อยแต่ทำให้เราสนุกแล้วก็ลุ้นได้เป็นระยะระยะในโรงผมก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะลองดูนะครับสวัสดีครับ จากเที่ยวบินในฝัน เตรียมดิ่งฟ้าสู่นรกทะเลลึก No Way Up งาบคลั่งไฟ คลั่งทั้งไฟหนีโคตรเพชฌฆาต สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
Okay. Bye. I love you.